สวัสดีครับแฟนๆสิงห์เอกมัยไทยลีกที่น่ารักทุกท่านครับเจอกันทุกวันครับกับการอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับวงการฟุตบอลไทยไม่ว่าจะเป็นไทยลีกหนึ่งไทยลีกสองไทยลีกสามและฟุตบอลทีมชาติไทยก่อนอื่นเลยครับเห็นคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับตั้งเราเป็น See First ครับเพื่อที่ทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปจากทางช่องเราครับมาเริ่มต้นที่ข่าวอัปเดตการซื้อขายก่อนเลยครับบ้านค่ายยูไนเต็ดครับคว้าปฏิพัทธ์ อมตันตีครับกองกลางตัวรุกสารพัดประโยชน์จากจันทบุรี เอฟ ซี ร่วมทีมเรียบร้อยครับยะลอซิตี้ครับคว้าตัวปรเมศเกศสุริยงครับจากแกนอันดามันระนองยูไนเต็ดเข้าร่วมทีมเรียบร้อยครับโปลิศเทโรครับเปิดตัวชานุกูลกำลินครับจากมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพ เอฟ ซี และอัครชัยขาวประเสริฐจากคองโคนอะคาเดมี่เข้าร่วมทัพครับชัยนาทฮอร์นบิลครับคว้าตัวแดเนียลไซรัสครับกองหลังกัปตันทีมชาติตรินิแดดแอนโตเบโกครับจากเฮอร์บิลในลีกอิรักนครราชสีมายูไนเต็ดครับคว้าตัวทศพรเต็งรัตนประเสริฐกองกลางวัย ยี่สิบห้า ปีจากสุรินทร์โขงชีมูลเข้าร่วมทัพเรียบร้อยครับมาที่ข่าวอุบลควรพัฒน์ เอฟ ซี ครับธนาชนะบุตรครับกุนซือใหญ่ของทีมครับกระตุ้นลูกทีมก่อนจะถึงการแข่งขันเกมลีกครับโดยโค้ชแมนครับที่เปลี่ยนบทบาทจากนักเตะสายสปีดมาเป็นกุนซือเต็มตัวครั้งแรกครับได้ออกมาพูดกระตุ้นรุ่นน้องภายในทีมครับให้ก้าวไปถึงจุดสูงสุดของตนเองให้ได้หากคิดว่าจะไปให้ไกลทางด้านฟุตบอลอาชีพทุกคนต้องตั้งใจและมีเป้าหมายเดียวกันครับและต้องทำมันให้อย่างชัดเจนที่สุดเพราะฉะนั้นเป้าหมายของทุกคนต้องใหญ่เข้าไว้ครับก็มาคอยเอาใจช่วยโค้ชแมนครับกับการเป็นกุนซือครั้งแรกครับว่าจะทำผลงานได้ดีขนาดไหนมาที่ข่าวสมาคมฟุตบอลครับล่าสุดได้แต่งตั้งพิภพอ่อนโมครับตำนานชลบุรี เอฟ ซี ครับคุมช้างศึก ยู สิบหก ปีครับโดยกาเลสโรมาโกซ่าครับผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาเทคนิคและทีมชาติของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้พิจารณาให้ทีมเยาวชนทุกรุ่นมีการวางแผนระบบทำงานที่เชื่อมต่อกันเพื่อสรรหาและคัดผู้เล่นที่จะส่งต่อรูปแบบในการฝึกเป็นแนวทางในการเล่นรุ่นอายุต่างๆจะเรียนรู้กันเป็นรุ่นสู่รุ่นโดยทีมงานของทุกรุ่นอายุจะส่งต่องานและข้อมูลนักเตะได้อย่างคล่องแคล่วจึงให้ซาบาดอร์บาเลโลกาเซียนรับตำแหน่งเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตบอลชายทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีโดยมีลัทธีเอื้อธนไพศาลเป็นผู้ช่วยผู้ฝึกสอนในขณะเดียวกันได้แต่งตั้งพิภพอ่อนโมอดีตกองหน้าทีมชาติไทยเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตบอลชายทีมชาติรุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปีพร้อมนายชยกรถนัดเดินข่าวทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยผู้ฝึกสอนซึ่งผู้ฝึกสอนทั้งสองรุ่นจะทำงานร่วมกันเพื่อให้เกิดการพัฒนาอย่างต่อเนื่องสำหรับพิภพอ่อนโมครับผ่านการอบรมผู้ฝึกสอนหลักสูตร เอ เอฟ ซี A License เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับมาที่ข่าวการจับฉลากแบ่งสายการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสอง รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีรอบคัดเลือกครับโดยทีมชาติไทยนั้นจะอยู่กลุ่ม J ครับร่วมกับมาเลเซียลาวและมองโกเลียที่เป็นเจ้าภาพครับโดยการจับฉลากจะแบ่งเป็น สิบเอ็ด สายครับตั้งแต่สาย A จนถึงสาย K ครับซึ่งการแข่งขันจะเตะในช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับและจะหาแชมป์กลุ่มทั้ง สิบเอ็ด กลุ่มครับพร้อมกับรองแชมป์กลุ่มที่ดีที่สุดอีก สี่ ทีมครับจาก สิบเอ็ด กลุ่มเพื่อผ่านเข้ารอบสุดท้ายไปแข่งขันที่ประเทศอุซเบกิสถานระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบห้า ปีหน้าครับมาปิดท้ายที่ข่าวศึกฟุตซอลไทยลีกครับล่าสุดมีข่าวเตรียมเลื่อนการเปิดการแข่งขันออกไปครับหลังจากโควิดระบาดหนักครับโดยทางคุณอนุสรณ์พิมพ์งาครับประธานจัดการแข่งขันฟุตซอลไทยลีก สองพันยี่สิบเอ็ด ได้มีการเปิดเผยถึงกรณีการเลื่อนเปิดศึกฟุตซอลไทยลีกหลังได้มีการประกาศเลื่อนการแข่งขันศึกฟุตซอลไทยลีกออกไปในก่อนหน้านี้ครับโดยเบื้องต้นครับฟุตซอลไทยลีกจะดำเนินการแข่งขันเปิดสนามในวันที่ เจ็ด สิงหาแทนจากเดิมที่จะเริ่มในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมและจะแข่งขันจำนวนทั้งสิ้น สาม แมตช์หลังจากนั้นจะมีการพักเพื่อเตรียมทีมชาติไปแข่งฟุตซอลโลกในเดือนกันยาโดยทั้ง สาม แมตช์ครับอาจจะใช้สนามกลางที่เตรียมไว้คือโกดังสเตเดียมของท่าเรือสนามมอธรรมศาสตร์และสนามบางกอกกล๊าสอย่างไรก็ตามครับทั้งหมดนี้ยังไม่เป็นข้อสรุปครับจากทางฝ่ายการแข่งขันฟุตซอลลีกครับจะทำการประชุมร่วมกับสโมสรทั้งหมดอีกครั้งครับในวันที่ สิบสาม กรกฎาคมนี้เพื่อหาข้อตกลงร่วมกันซึ่งหลังจากประชุมแล้วจะได้ข้อสรุปที่ชัดเจนยิ่งขึ้นครับและนี่คือทั้งหมดของการอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับวงการฟุตบอลไทยครับแฟนๆคนไหนอยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับวงการฟุตบอลไทยครับคอมเมนต์มาได้เลยฮะเราสัญญาว่าจะไปหามาเล่าให้ฟังครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับตอนนี้ Subscribe ทาง YouTube กำลังขึ้นเลยฮะเราอยากเห็นสัก หนึ่งหมื่น sub ครับอย่าลืมกดกระดิ่งและตั้งเราเป็น See First ครับเพื่อที่ทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปจากทางช่องเราครับ